สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็จะมาสอน ในเรื่องของการปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัยนะครับ นะครับทำไมเราถึงต้องเรียนในเรื่องของการปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ เหตุการณ์ต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันเรานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะทำให้เราเกิดเป็นแผลถลอก มีดบาด น้ำร้อนลวก หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ อาการ มากหรือน้อยเพียงใดแล้วแต่กรณีนะครับ หากนักเรียนพบเห็น หากนักเรียนอยู่ในเหตุการณ์หรือพบเห็น นะครับ ควรจะให้ความช่วยเหลืออย่างปลอดภัย นะครับ เพื่อให้อาการที่เราพบเห็นอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักนะครับ จากอาการหนักให้บรรเทาลงนะครับ ฉะนั้นเราถึงต้องเรียนในเรื่องของการปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างปลอดภัยนะครับ เพราะจะได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นกับคนที่เรารู้จักหรือปฐมพยาบาลเอง ก็ได้นะครับ มาดู ความรู้อันนี้ครูสอนไปแล้วนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเพื่ออะไรครับ นะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลนะครับ การปฐมพยาบาลหมายถึง อันนี้สอนไปแล้ว การให้ความช่วยเหลือ กับผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ ให้อันตรายน้อยลง ให้อาการบรรเทาลง ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ มาดูวัตถุประสงค์ของการปฐมพยาบาล 1. เพื่อช่วยชีวิตและลดความรุนแรง 2. เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นตามมา 3. เพื่อป้องกันความพิการที่เกิดขึ้น ตามภายหลัง 4. เพื่อจัดเตรียมหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือให้ความช่วยเหลือและก็ลดความรุนแรง นะครับของผู้ป่วย นะบางเคสบางกรณีหรือบางเหตุการณ์ ถ้าเราไม่มีการปฐมพยาบาลหรือให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ เคสนั้นหรือเหตุการณ์นั้น นะอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ มาดูหลักการสำคัญของการปฐมพยาบาลต้องดูอะไรหนึ่งเลย ดูความปลอดภัยของสถานที่เกิดเหตุ นะครับ ประเมินเหตุการณ์ว่าสถานที่เหล่านั้นนะครับ มันอันตรายมากน้อยเพียงใด แล้วก็คำนึงถึงผู้ที่จะให้การปฐมพยาบาล ก่อนว่าจะให้ความช่วยเหลือ ถูกต้องว่าจะให้ความช่วยเหลือก่อนที่ให้ความช่วยเหลือว่าเราปลอดภัยหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ปลอดภัยทำไงครับนะให้เคลื่อนย้ายหรือ ทำให้บริเวณเหล่านั้นนะครับ ให้มันปลอดภัยนะครับ 2 เมื่อมีผู้ได้รับอุบัติเหตุ ควรให้ผู้ป่วยนอนพักนิ่งๆ ในท่าที่สบายที่สุด นะครับ เพื่อจะให้ง่ายต่อการปฐมพยาบาล นะครับ 3. ทำให้บริเวณนั้นหรือบริเวณที่เกิดเหตุการณ์ หรือบริเวณที่อยู่กับผู้ป่วยนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ปลอดโปร่งไม่มีคนมุงดูนะครับ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ อย่าให้คนที่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไปอยู่ใกล้นะครับ ต่อไป 4 สำรวจระบบ ที่สำคัญของร่างกายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเรื่องของระบบหายใจ และก็คอยสังเกตอาการด้วย ดูชีพจรไปด้วยนะครับ 5. ห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทันทีโดยไม่ได้เตรียมการนะครับ หากเราไม่ได้เตรียมการหรือไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นห้ามเคลื่อนย้าย เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ อาการยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับ ต่อไป 6 ถ้าสถานที่นั้นไม่ปลอดภัย เช่นอยู่ในน้ำกลางถนนไฟไหม้ นะครับ ให้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมาในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ 7. การนำส่งหรือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยควรกำหนดให้ ชัดเจนว่าจะนำส่งในลักษณะใด นะจะแบกจะหามจะพยุงหรือนอนเปลก็ต้อง กำหนดให้ชัดเจนนะครับ 8. ในการนำส่งโรงพยาบาลควรมีการรายงานเรื่องราวของผู้ป่วย และก็อาการต่างๆด้วย นะครับ คนที่นำส่งก็ต้องมีความรู้และก็ ต้องรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะใด ขี่อะไรทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ นะครับ 9. ผู้ปฐมพยาบาลควรให้ความช่วยเหลือตามลำดับความรุนแรงของ อาการนะครับ เช่นดูการหยุดหายใจ ดู การทางเดินหายใจมีสิ่งอะไรมาอุดกั้นหรือเปล่า เดินดูการหยุดเต้นของหัวใจ นะเราเรียกว่าการประเมินอาการ ดูเลือดดูความรู้สึกดูความเจ็บปวดแล้วก็ดูกระดูกนะครับอันนี้คือหลักการสำคัญของการประถมพยาบาลนะครับ ต่อไปมาดู การประถมพยาบาลที่ปลอดภัยนะครับอันนี้เราก็เรียนมาแล้ว การปฐมพยาบาล บาดแผลนะครับควรจะปฐมพยาบาลอย่างไร นะครับ การปฐมพยาบาล ที่มีบาดแผลควรจะทำในลักษณะใดบาดแผลคืออะไรครับบาดแผลไม่ว่าจะเป็น แผลฟกช้ำแผลฉีกขาดของผิวหนังหรือ แผลที่เป็นเนื้อเยื่อของร่างกายที่เกิดจากการกระแทกของแข็ง อาจจะทำให้เกิด การช้ำหรือเกิดบาดพยักได้นะครับ ต้องทำในลักษณะอย่างไรนะครับหนึ่งเลยถ้ามีเลือดไหล ต้องห้ามเลือดก่อนนะครับ สองถ้ามีอาการช็อกหรือเป็นลม ควรรักษาอาการช็อกหรือ เป็นลมเสียก่อนนะครับนะให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกนะครับ 3. เมื่อเลือดหยุดไหลให้ทำการล้างแผลให้สะอาด โดยสิ่งที่ทำความสะอาดบาดแผลโดยหาได้ง่ายเช่น น้ำต้มน้ำเกลือน้ำทับทิม น้ำด่างทับทิม แอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับอันนี้คือน้ำที่สะอาด ปราศจากเชื้อโรคนะครับ ต่อไป 4. ขณะทำความสะอาดควรจะตรวจบาดแผลว่า บาดแผลมีลักษณะอย่างไรมีความกว้างลึกขนาดไหน นะครับ แล้วก็ควรจะรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับแล้วก็ 6นะครับควรจะบันทึกเหตุการณ์เรื่องราวตลอดจนการปฐมพยาบาลเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทางการแพทย์ต่อไป นะครับอันนี้คือหลักการสำคัญของการปฐมพยาบาลคนที่มีบาดแผลนะครับ แผลอาจจะเกิดจากการกระแทกของแข็ง โดนของมีคมหรือ โดนสิ่งอื่นๆที่ทำให้เกิดการฟกช้ำก็ได้นะครับ ต่อไปมาดู บาดแผลตัดควรปฐมพยาบาลอย่างไรบาดแผลฟกช้ำควรปฐมพยาบาลอย่างไร แล้วก็บาดแผลถูกแทงควรจะปฐมพยาบาลอย่างไรนะครับ บาดแผลตัดนะครับอันนี้ครูสอนไปแล้วนะครับหนึ่งเลย นะ บาดแผลตัดคืออะไรครับ บาดแผลตัดคือแผลที่ฉีกขาด นะครับที่มีขอบ บาดแผลเรียบ เรามักจะเรียกว่าบาดแผลตัดนะ อาจจะเกิดจากของมีคม มีดบาด กระจกบาด ฝากระป๋องบาด หรือไม้ไผ่บาดนะครับ อาจจะเป็นแผลตื้นๆ หรืออาจจะแผลลึกก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องปฐมพยาบาลนะหนึ่งเลยปฐมพยาบาลอย่างไรหนึ่งเลย ถ้าบาดแผลเล็กหลอดเลือดออกน้อยทำให้ต้องทำการห้ามเลือดนะครับ และก็ใช้ผ้ากดลงไปที่บาดแผลประมาณ 15-20 นาทีนะครับ 2. ถ้าเลือดหยุดไหลแล้วให้ล้างด้วยน้ำสะอาดนะน้ำสะอาดเพื่อล้างแผล ต่อไป 3. ถ้าเป็นแผลบาดกว้างลึกนะครับ มีเลือดไหลออกมาก ไม่ต้องล้างให้ใช้ผ้าสะอาดกดห้ามเลือด แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ เราไม่ต้องทำการล้างแผลนะ ให้แพทย์เขาประเมินอาการแล้วก็ทำการรักษาต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูการปฐมพยาบาลแผลช้ำ แผลช้ำเกิดจากอะไรครับ แผลช้ำอาจจะเกิดจากการกระแทกของแข็งที่ไม่มีคม อาจจะทำให้แผลฉีกขาดเนื้อเยื่อ อาจจะทำให้เกิดอาการฉีกขาดของเนื้อเยื่อ โดยไม่มีแผลใต้ผิวหนังนะครับการปฐมพยาบาลก็คืออะไรครับ 24 ชั่วโมงแรกควรประคบด้วยความเย็น เช่น ถุงใส่น้ำแข็ง เจลเย็น แล้วนำไปประคบเพื่อห้ามเลือดและระงับความเจ็บปวดนะครับ ต่อไปวันต่อมาหรือหลัง 24 ชั่วโมงนะครับ ควรจะประคบด้วยความร้อนเพื่อลดอาการปวดบวม ถ้ามีการปวดบวมมากให้ทานยาระงับความปวด เช่นยาพารา ยาแก้ปวดต่างๆนะครับ อันนี้คือการปฐมพยาบาลแผลฟกช้ำ ต่อไป การปฐมพยาบาลแผลถูกแทงนะครับ การปฐมพยาบาลแผลถูกแทงจะเป็นบาดแผลที่มีวัตถุที่เป็นของแข็งนะครับแทงเข้าไปทำให้เกิดบาดแผล ส่วนใหญ่จะเป็นแผลที่มีความลึกและก็ยาวนะครับ ถ้าลึกลงไปถูกอวัยวะที่สำคัญมีเลือดออกมาก อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เลือดในร่างกายของเราตกเลือดข้างในนะครับ และอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ ฉะนั้นนะครับ เราต้องถ้าเกิดบาดแผลในลักษณะนี้ลักษณะถูกแทงนี้นะครับ ควรจะรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องห้ามเลือดแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำงานนะครับ สวัสดีครับ